ไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ สำหรับ Ford L9,000 นะครับ มาวิ่งอยู่บนรางรถไฟนะครับ อันนี้กึ่งทางรถยนต์กึ่งทางรถไฟนะครับสำหรับเจ้า Ford L9000 นะครับ เดี๋ยวจะวิ่งกลับไป เก็บที่ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่ถ้าไม่วิ่งอยู่บนทางรถไฟนะครับก็คิดว่า <laughs> เป็นรถ10 ล้อที่วิ่งมาบนถนนนะครับ คือออกแบบมาเพื่อวิ่งบนรางได้นะครับแต่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้วิ่งเร็วนะครับเพราะว่า ช่วงล้อ ช่วงรางนะครับล้อเหล็กนะครับแค่เมตรเดียว แค่ออกแบบมาเพื่อให้วิ่งได้นะครับ ก็ สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ด้วยนะครับเจ้า Ford L9000 นะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นรถ10 ล้อที่วิ่งบนรางได้สวยงามมากนะครับ ก็มีหลายรุ่นนะครับที่สามารถวิ่งบนรางได้นะครับ แต่ถ้าหน้าตาแบบสวยๆก็เจ้า L9000 นี่ถือว่าสวยแล้วครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ หนองปลาดุกชาแนลนะครับ อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันนะครับ